안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของค่ายเพลงยักษ์ใหญ่อีกหนึ่งค่ายนะครับในเกาหลีใต้นั่นก็คือ SM Entertainment นั่นเอง ในตอนนี้นะครับได้มีข่าวออกมามีคนพูดถึงกันใน Twitter เลย เกี่ยวกับเรื่องราวที่ SM Town นะครับ Account Twitter ของ SM Entertainment ได้มีการกด follow นะครับไปยัง Blackpink on Spotify นะครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับได้มีคนพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องราวของ SM Town นะครับหรือว่า SM Entertainment ที่ได้มีการกด follow ไปยัง blackpink นะครับใน Spotify ซึ่งก็ทำเอาแฟนๆ หลายๆ คนเนี่ยฮือฮากันเลย ว่าทำไม SM นั้นเนี่ยจะต้องไปกด follow ไปกดติดตามสาวๆ blackpink ใน Spotify นะครับหลายๆ คนเนี่ยก็มีการคาดเดากันไว้ว่าระหว่าง SM นั้นแล้วก็ blackpink เนี่ยจะมีผลงานเพลงร่วมกันหรือเปล่า หรือว่าจะมีการ collaboration collab กันระหว่างศิลปินจาก วาย จี แล้วก็ศิลปินจาก SM หรือไม่นะครับรวมไปถึง blackpink เอง จะมีการมาทำเพลงร่วมกันกับศิลปิน หรือว่าวงในค่าย SM หรือเปล่า จะมีโปรเจกต์พิเศษเกิดขึ้นหรือเปล่าเนี่ยแฟนๆก็คาดเดากันไปต่างๆ นานาเลยนะครับหลังจากที่ได้เห็น SM นั้นเนี่ยกด follow blackpink ใน Spotify และก็ยังมีแฟนๆนะครับรวมไปถึงชาวเน็ตที่บอกว่า blackpink ใน Spotify เนี่ยทำยอดต่างๆ ไว้ได้ดีมากๆ แล้วก็สร้างผลงานสร้างสถิติใหม่ๆใน Spotify ได้ดีมากๆเลย ดังนั้นเนี่ยไม่แปลกเลยที่ SM นั้นเนี่ยจะกดติดตาม blackpink เพราะว่าก็ถือเป็นคนในวงการเดียวกันนะครับเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่อยู่ในวงการเพลง K-pop เหมือนกัน แล้วก็ทำเรื่องราวต่างๆ ได้ดีมากๆทำสถิติได้ดีมากๆ รวมไปถึงผลงานต่างๆของ blackpink ใน Spotify เนี่ยเรียกได้ว่าปังมากๆเลยนะครับก็ไม่แปลกที่ SM นั้นเนี่ยจะกดติดตาม blackpink ไว้ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีคนมาแซวกันนะครับว่าคนที่เป็นคนควบคุมหรือว่าแอดมินของ SM เนี่ยอาจจะเป็นแฟนคลับของ blackpink หรือเปล่า แล้วก็เผลอไปกด follow ไว้นะครับและก็ยังไม่ได้ unfollow ออก จึงกลายเป็นประเด็นให้มีคนพูดถึงขึ้นมานะครับแต่ว่าถ้าหากเป็นแบบนั้นเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่น่ารักมากๆ ที่มีการ support ศิลปินร่วมวงการเดียวกันนะครับซึ่งก็มีแฟนๆนะครับมีการออกมาพูดเหมือนกันว่าก่อนหน้านี้นะครับทาง วาย จี เนี่ยก็ได้มีการมากดไลค์กดหัวใจให้กับทวิตของศิลปินจาก SM เนี่ยหลากหลายวงเหมือนกันเนี่ยก็อาจจะเป็นการแอบติ่งนะครับแอบติ่งข้ามค่ายหรือเปล่าแฟนๆเนี่ยก็มาแซวกันเกี่ยวกับความน่ารักนะครับที่มีการที่บอกว่า SM เนี่ยอาจจะแอบติ่ง วาย จี หรือว่าแอบติ่ง blackpink ก็เลยกดติดตามใน Spotify ไว้ และนอกจากนั้นนะครับทาง วาย จี เนี่ยก็อาจจะมีแอดมินที่แอบติ่งศิลปินจากค่าย SM ด้วยหรือเปล่าที่มากดไลค์มากดหัวใจให้ทวิตต่างๆของศิลปินหลายวงเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าที่แน่ๆนะครับในตอนนี้เนี่ยแฟนๆก็คาดหวังกันไว้ว่าจะมีการ collab กันเกิดขึ้นจริงๆ ถ้าหากเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยจะต้องเป็นอะไรที่พลิกวงการมากๆเลยนะครับเชื่อมโยงไปถึง Girl Generation นะครับแล้วก็ Blackpink เนี่ยที่ได้มีการประกาศออกมาว่าจะ comeback ในเดือนสิงหาคมเดือนเดียวกันแฟนๆบางส่วนเนี่ยก็แอบมาพูดเหมือนกันนะครับว่าอยากให้ทั้งสองคนเนี่ย collab ร่วมกันสักเพลง มีการ featuring ร่วมกันสักเพลงเนี่ยจะต้องเป็นอะไรที่ปังมากๆเพราะว่าทั้งสองคนก็ถือว่าเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่มีชื่อเสียงมากๆเลยนะครับอย่าง Girl Generation เนี่ยก็เป็นตำนานของ Generation ที่ ส อง ของ blackpink เองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปนะครับที่ทำสถิติแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆในเจเนอเรชันที่ สาม และก็ยังและทั้งสองวงนั้นในตอนนี้ก็ยังคง active กันอยู่และจะมีผลงานปล่อยออกมาในเดือนเดียวกันอีก แฟนๆ บางส่วนเนี่ยก็คาดหวังกันนะครับแล้วก็อยากเห็นมากๆ ว่าถ้าหากทั้งสองวงนี้เนี่ยมาทำเพลงร่วมกันสักหนึ่งเพลง จะเป็นยังไงนะครับจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างและยิ่งในตอนนี้เนี่ยมีการออกมานะครับว่า SM นั้นได้มีการกด follow BLACKPINK ไว้ใน Spotify เนี่ยก็ยิ่งทำให้หลายๆคนนั้นเนี่ยคาดหวังแล้วก็ตื่นเต้นกันมากๆเลยว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นมาหลังจากนี้หรือเปล่า ยังไงเนี่ยใครที่เป็นแฟนคลับของทั้งค่าย วาย จี แล้วก็ค่าย SM นะครับรวมไปถึงสาวๆ blackpink อย่าลืมมาแสดงความคิดเห็นกันนะครับ คิดเห็นยังไงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้บ้างเนี่ยมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยสำหรับในคลิปนี้OMK KPOP ของเรานั้นก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องOMK KPOP ของเราไว้ด้วย กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ อันยอง